สวัสดีทุกคนตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงไอ้พระธาตุพนมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนตอนนี้ก็กำลังจะเดินเข้าไปในตัวองค์พระธาตุ อ่ะเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวนะทุกคนนะ เนี่ย ให้ทุกคนดูบรรยากาศ ตอนนี้ก็กำลังจะเดินขึ้นไป ในตัวองค์พระธาตุนะทุกคนนะ ใครที่เข้ามารับชมคลิปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะทุกคนนะ นี่ก็เป็น น่าจะบูชาท้าวเวสสุวรรณทุกคนดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแอดจะพาทุกคนดูโดยรอบเนี่ย ก็จะมีพญานาค สองสี่เจ็ดเสียนแล้วก็ท้าวเวสสุวรรณอยู่ตรงนี้ทุกคนนะ คนน่าจะมากราบไหว้สักการะบูชากันเยอะมาก สังเกตดูแต่ผ้าแดงทุกคน อ่ะใครที่จะมาขอพรกับท้าวเวสสุวรรณก็มาขอได้นะครับทุกคนที่วัดพระธาตุพนม อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมอ่ะตอนนี้กำลังเดิน พาพ่อกับแม่มาพ่อก็เดินไม่ค่อยได้นะทุกคนนะ อาจจะสายหน่อยนะทุกคนนะ ก็อย่าว่ากันนะกำลังเดินเพราะแอร์ก็ตกบันไดเมื่อเช้านี้เจ็บ เจ็บตรงหลังทุกคน อ่ะ บูชาดอกไม้ธูปเทียนก่อนนะ อ่ะตอนนี้ก็ จะเดินมา มีตังค์ไหมแม่อ่ะแม่เอาตังค์อยู่นี่ เดี๋ยวบูชาดอกไม้ธูปเทียนก่อนทุกคน มันต้องเข้าฝั่งนู้นไม่ใช่เหรอตัวเซียงอ่ะ
หนูชวนบริจาคทำบุญให้เด็กพิการถูก
ต้องต้องเข้าฝั่งนู้นนะ ดอกไม้เข้าไปบูชาข้างในไหมป่ะป่ะ
หยอดนี้ได้เลยค่ะหยอดหยอดตู้
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเราเข้าไปนู่นได้ไหม ฝั่งฝั่งนี้ไงที่เข้าฝั่งนี้พบมานี่มา หรือว่าเข้านี้ได้เหรอไม่ได้มั้ง ไม่ไม่อันนี้อันนี้เข้า รถเข้าฝั่งนู้นใช่ไหม ถ้าจะไม่ผิดตอนตอนนี้หาทางรถคน
นี่แต่สีแดงนี่เขานะพี่ไอ
เข้าได้เลยพบเข้าได้เลยป่ะยกทีละขาป่ะ
ยกยกเข้าได้ไหมอ่ะ เพราะว่าประตูทุกด้านเป็นแบบนี้เบิดค่ะ
อ๋อ
ทางทิศเหนือจะเป็นที่ไอ้ลาด
อ๋อตอนนี้กำลังเข้า อ่ะแม่ไปไปบูชาดอกไม้ก่อนแม่แม่ไปบูชาดอกไม้ป่ะ
ประตูหน้าทางออก
อันนี้ใส่อีกแม่แม่ เอามาเพื่อกันเลยมาทุกคนเลยอ่ะตอนนี้ก็บูชาดอกไม้ธูปเทียน เนี่ย จับได้ดีๆจับดีๆเออจะพาจะพาเข้าไปในตัวองค์พระธาตุทุกคนพอดีเอาพ่อมาด้วยแล้วก็ กำลังจะเอาเข้ากันยังไงตอนนี้กำลังดู แอดขอถ่าย พอดีเอาลูกน้องนะโอเคได้ได้ได้เออโอเค ก็เข้าได้ไปที่เรียบร้อยแล้วทุกคน เดี๋ยวเข้าไปดูในชมในตัวองค์พระธาตุกันทุกคน โอเค ป่ะ เข้าไปนั่งรอตอนนี้ก็เอาพอมาด้วยอ่ะตอนนี้ก็เข้ามาในตัวองค์พระธาตุพนมแล้วนะทุกคนนะเดี๋ยวให้ทุกคนรับชมกันบรรยากาศคือบรรยากาศตอนนี้ก็เป็นช่วงที่แบบ ห้าโมงเย็นทุกคนดู เดี๋ยวอาจจะพาไปถ่ายดูบรรยากาศดูแล้วแล้วก็ข้างในนะทุกคน สูงมากอาจจะเป็นมุมใกล้หน่อยนะทุกคนนะ ก็ตอนนี้ก็ได้เข้ามาในตัวองค์พระธาตุเรียบร้อยแล้วทุกคน แล้วก็จะพามาดูหินเก่าแก่ คือหินนี้รู้สึกว่าจะมีตำนานนะทุกคนนะแต่เราก็
หาไปหยอด
ให้แกไหว้ตรงนี้ก็ได้
อืม
นี่นี่นะครับ
เอาไหมดอกไม้นี่จะไปมาให้
เอาดิ ไปบูชาดอกไม้ธูปเทียนอะ ให้แกไหว้อยู่ข้างนอกก็ได้ข้างหน้าเนี่ยอันนี้คือเป็นหินเก่าแก่นะทุกคนนะ หินนี้ก็น่าจะมีตำนานนะให้ทุกคนดู เสา นี่นะครับหินตัวนี้ก็จะเป็นหิน เก่าแก่ตั้งแต่เกิดมาตั้งแต่เด็กก็เจอเห็นเลยทุกคนแล้วทุกคนมันน่าจะมีอะไรไม่รู้ว่าเสาอะไรไม่รู้อะเนี่ย ก็เข้ามาในตัวองค์พระธาตุพนมเป็นอีกหนึ่งสถานที่นะทุกคนนะใครที่มารับชมหรือว่ามาที่จังหวัดนครพนมก็อย่าลืมแวะเข้ามาไหว้แล้วก็กราบสักการะบูชานะทุกคน ตอนนี้มาช่วงเย็นหน่อยคนก็ไม่เยอะและอากาศก็ไม่ร้อนทุกคน อันนี้จุดบูชาดอกไม้ธูปเทียน แม่ก็ นั่นเรียบร้อยแล้วเดี๋ยว ก็จะไปเวียนเทียนสามรอบทุกคนอันนี้ก็จะเป็น ด้านหน้า ของพระธาตุแต่เราไม่รู้ว่าจะย้อนจะย้อนแสงหรือเปล่าแล้วเราจะไปถ่ายให้ทุกคนดู อันนี้แม่ก็กำลังซื้อดอกไม้เอ้บูชาดอกไม้ธูปเทียนอยู่ทุกคน อันนี้ประตูหน้าวัดพระธาตุนะทุกคนนะ ก็จะมีตลาดเดี๋ยวก็จะพาเดิน เดินดูว่ายังไงจะถ่ายมุมไกลทุกคนดูบรรยากาศภายนอก โอ้ยแผงลอตเตอรี่เต็มเลยทุกคน แต่แอดก็คงจะเสี่ยงซื้อก่อนเมื่อเผื่อได้สิบสองล้านอะไรเงี้ย อุ้ยแต่พ่อน่าจะลงไม่ได้บันไดเป็นบันไดชันทุกคน พ่อน่าจะลงด้านนี้ไม่ได้นะแผงลอตเตอรี่ อันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศภายนอกนะทุกคนนะหน้าวัดพระธาตุพนม บรรยากาศก็จะมีแผงลอตเตอรี่ขายคือคือนักท่องเที่ยวก็เดินมาทยอยกันมาทุกคน ดู อันนี้คือบรรยากาศด้านหน้า และส่วนนี้ก็พาทุกคนมาดูมุมด้านหน้าของตัววัดนะทุกคนนะ เนี่ยก็จะประมาณนี้ ใครที่มาก็อย่าลืมเข้ามานะทุกคนนะมาเที่ยวสักการะบูชานครพนม พระธาตุพนมทุกคน ให้ทุกคนดูมุมนอก เผื่อ คนต่างจังหวัดไม่เคยมา หรือว่ายังไม่เคยมาก็แอดก็จะพยายามถ่ายเก็บทุกมุมให้ทุกคนได้ดู เนี่ยก็เป็นประตูทางเข้าพี่น้อง ก็มีเสือสองตัวนะ ปกปักรักษาหน้า ประตู แอดก็เจ็บหลังทุกทุกคน ภาพอาจจะออกมาไม่สวยนะ เพราะว่าเจ็บหลังมากเลยทุกคน เนี่ยแอดก็จะยืนอยู่ข้างหน้าอย่างเงี้ย ถ่ายทุกคนดูบรรยากาศดีมากทุกคน ใครที่มาก็อย่าลืมมากราบไหว้สักการะบูชา แอดก็มาเกือบทุกครั้ง แม่ก็บูชาดอกไม้ธูปเทียนให้ละ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเวียนเทียนแล้วก็ได้บุญร่วมกันนะทุกคนนะ อันนี้ก็คือตัว บรรยากาศภายในวัดก็จะเงียบๆหน่อยเพราะว่ามาช่วงเย็นละ แอดมาตอนกลางวันแอดกลัวร้อน ก็เลยมาช่วงเย็น ก็ทำเป็นคลิปให้ทุกคนดูเนี่ยบรรยากาศ สวยงามทุกคน ก็มีท้าวเวสสุวรรณเดี๋ยวก็จะไปพาไปถ่ายตรงมุมนู้น ตัวองค์พระธาตุก็ สวยงามมาก แต่ในตัวองค์พระธาตุเขาน่าจะไม่ให้เข้าทุกคน คนก็เยอะนะทุกคนนะกราบไหว้สักการะบูชา สมภพไปแล้วเหรอ ไปเห็นอย่างไปหาเขาเห็นอย่าง อ๋อ นี่ไงทุกคน เดี๋ยวทยอยกันเข้าไปนะ ตอนนี้ก็ ก็เอาดอกไม้ไปตามเดี๋ยวมันจะชนกันเดี๋ยวจะรอเขาอยู่นู้น บรรยากาศ นี่ไงนี่ไง มาแล้วนะหนู อันนี้ก้อนนี้นะครับทุกคนดู สวยงามมาก พ่อน่าจะเข้าไม่ได้มั้งพาแก พาแกไหว้ตรงนี้แล้วก็ดอกไม้แกเลย เออสลับกันเข้า เดินวนรอบพอดีเดินเวียนเทียนแล้วจะเวียนเทียนแล้ว ให้พ่อรอข้างนอก โอ้ยทำไมดอกสวยจังอ่ะ อันนี้ก็จะพาเดชพาทุกคนไปเวียนเทียนนะทุกคนนะรอบสามรอบแล้วก็อธิษฐานนะทุกคนนะใครที่ยังไม่มีโอกาสมาไหว้พระธาตุพนมก็ ให้ทุกคนดูบรรยากาศดีมากทุกคน ตัวองค์พระธาตุป่ะเราไปเวียนก่อนแล้วค่อยเอามาเปลี่ยนแม่ป่ะ สามรอบแม่รออยู่นี่ก่อนนะ ก็คือสลับกันนะทุกคน บรรยากาศภายในเราก็จะเวียนสามเวียนเทียนสามรอบนะบรรยากาศก็กำลังดีทุกคน คนมาอ่ะ มาเริ่มเวียนเทียนด้วยกันเลยนะทุกคนนะอธิษฐานด้วยกันเดี๋ยวแอดจะเป็นตัวแทน อ่ะ ให้ได้บุญร่วมกันนะทุกคนนะใครที่อธิษฐานแล้วประสบผลสำเร็จยังไงมีได้เวลามาแล้วก็ค่อยมานะทุกคน คือดีมากปกติแอดก็มาตลอดนะทุกคน อืม กล้องอาจจะสายๆหน่อยนะทุกคนนะ ยังไงก็อย่าว่ากัน โอ้มาเวลานี้กำลังดีนะทุกคนนะห้าโมงนิดๆอะไรเงี้ยเออแบบ บรรยากาศไม่ร้อน แอดเดินกระเพกกระเพกนะก็เลยแบบกล้องก็เลยอาจจะส่ายนิดนึงทุกคน กำลังเวียนเทียนรอบที่หนึ่งทุกคน นี่ก็สวยงามมาก ให้ทุกคนดูบรรยากาศโดยรอบ ร่มรื่นทุกคนร่มรื่น
เฮ้ยมันคือเอียง ไอ้บันดามันคือ เป็นเป็นคนขี้เมา
แอดถ่ายรูปก็ถ่ายรูปได้ไม่เยอะวันนี้เพราะว่า จะนั่งหามุมสวยๆอะไรมันก็ไม่ได้ไงทุกคน เจ็บ ก็เวียนเทียนทั้งหมดก็สามรอบนะทุกคน อ่ะได้บุญด้วยกันนะใครที่มารับชมคลิปแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะทุกคน แล้วกดติดตามด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดในครั้งต่อไป นี่ก็ มีน้องๆมานี่นะทุกคนดีดพินเดี๋ยววนสามรอบก่อนเดี๋ยวมามา ให้ทุนการศึกษาน้อง หนึ่งรอบผ่านไปนะทุกคนนะ อ่าได้บุญด้วยกันนะใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก็ขอให้ได้บุญได้กุศลด้วยกันอธิษฐานสิ่งใดก็ให้สมพรปรารถนาทุกคนนะก็ถือว่าแอดเป็นตัวแทนของ เอฟ ซี ก็แล้วกันที่ยังไม่มีโอกาสได้มาไหว้พระธาตุพนม รอบที่สองทุกคน ก็คือมาแล้วก็คือซื้อบูชาดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็มาเวียนเทียนสามรอบนะทุกคนนะเข้าหน้าไหนก็ให้ครบรอบหน้านั้น เพราะพระธาตุมีทั้งหมดสี่หน้าทุกคน แอดก็รอบที่สองละตอนนี้ เป็นพระธาตุคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดนครพนม คนก็มาอธิษฐานสวดมนต์นั่งอธิษฐานสวดมนต์กันทุกคน ผู้คนก็ทยอยมากันนะทุกคน บรรยากาศกำลังดีทุกคนไม่ร้อน โอ้ยังไม่ครบสองรอบไปแล้วนะ อันนี้อีกหนึ่งรอบนะครับ ครบสามรอบ รอบที่สามแล้วทุกคน บางคนก็มาแล้วก็นั่งชมตัวองค์พระธาตุอากาศมันเย็นสบายทุกคน บางคนก็มาจากต่างจังหวัดไง อ๋อ นี่เขาน่าจะถวายผ้าทุกคนเนี่ย สวดเดินห้าง อ๋อ โอ้เขาน่าจะถวายผ้า รอบองค์พระธาตุมาทุกคน ตอนนี้ก็เป็นรอบที่สามแล้วนะทุกคนนะ ดูพระ นี่แหละบรรยากาศรอบๆตัวองค์พระธาตุก็จะประมาณนี้แหละทุกคน แต่คือวัดนี่คือใหญ่มาก ถ้าจะให้เดินเก็บทุกจุดนี้เดินไม่ได้ทุกคน แอดก็เดินเวียนเทียนนะ ใครที่เข้ามารับชมนี้ก็ตั้งจิตอธิษฐานเลยทุกคน ได้บุญกุศลด้วยกัน คิดสิ่งใดก็ให้สมปรารถนาทุกคน นี่น่าจะถวายผ้า รอบองค์พระธาตุมาทุกคนตัวนี้ อ่ะแอดก็ครบสามรอบแล้วนะทุกคนนะ ก็จะตั้งจิตอธิษฐานก่อน ขอให้ เอฟ ซี กดติดตามลูกด้วยเถิน ขอให้ช่องดังๆ เปียงๆ ปังๆ นะทุกคนนะ ใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้แล้วก็ขอให้สมปรารถนา คิดสิ่งใดก็ให้ได้ดั่งสมใจคิด ทำสิ่งใดก็ให้ประสบผลสำเร็จด้วยกันนะ ทุกคนนะ เอฟ ซี ทุกคน อ่ะ ขอให้ช่องปังๆ ดังๆ ขอให้ เอฟ ซี ติดตามเยอะๆ ขอให้ เอฟ ซี รัก ขอให้ เอฟ ซี แบบเอ็นดูนะ สาธุ อ่ะ ได้บุญด้วยกันนะทุกคน วางดอกไม้ก่อนแล้วก็จะไปให้ทุนการศึกษาเด็ก อันนี้คาถาไหว้นะทุกคนนะ องค์พระธาตุ เดี๋ยวจะมาให้ทุนการศึกษาเด็กก่อน พอดีหมดเลยเหลือตังค์ยี่สิบบาทเดี๋ยวให้ทุนการศึกษาเด็กครับ นี่ก็เด็กก็มาเล่น ก็ให้ทุนการศึกษาเด็กนะทุกคนนะ นี่นะ น้องๆก็น่ารักนะเออ มีพินแคนอ่ะ เราก็ ตอนนี้ได้เดิน เวียนเทียนเสร็จสิ้นเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วสามรอบแล้ว ก็จะพาทุกคนมาดูบรรยากาศโดยรอบต่อไป ให้แม่เวียนเทียนก่อน ตัวด้านหลังนะทุกคนนะ จะพาทุกคนไปตั้งกล้องแล้วเลย เดี๋ยวเดี๋ยวพบเราไปเจอกันข้างหน้าตรงนี้นะ เดี๋ยวติ้งมาแล้วข้างหน้าตรงนี้นะจะไปถ่ายคลิปตรงข้างหน้า อ่ะตามมาทุกคน อากาศเย็นคนก็เริ่มมากันแล้วทุกคนอาจจะพาทุกคนมาดูทีนี้ หลังจากเวียนเทียนเสร็จแล้วเราก็มาดูบรรยากาศโดยรอบทุกคน ก็คนก็มากราบไหว้เยอะอยู่นะทุกคน นี่ก็จะมีสิงห์อ่ะ อ่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอจบ คลิปไว้เพียงเท่านี้นะคุณนะเดี๋ยวถ้าเกิดว่ายังไงก็ให้ เอฟ ซี ทุกท่านติดตามต่อในคลิปครั้งต่อไปนะทุกคนนะถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะทุกคนใครที่เห็นคลิปแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยอ่ะตั้งจิตอธิษฐานขอพรจากองค์พระธาตุพนมได้เลยทุกคน ถือว่าเป็นตัวแทนผ่าน คลิปแอดก็แล้วกันอ่ะ อ้าวแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ